มาแล้วพี่บี้มาถึงแล้วก่อนอื่นให้บี้ทักทายชาวจังหวัดอุบลราชธานีกันก่อนเลยละกัน
ครับ สวัสดีชาวอุบลทุกคน สวัสดีครับ
รีบตอบเลยรีบตอบเลยนะคะมาบ่อยไหมคะพี่
มานานๆมาทีครับ แต่ว่าก็บ่อยเหมือนกัน
อ่าก็บ่อยเหมือนกันวันนี้วันนี้วันนี้พอลงเครื่องมาปุ๊บรู้สึกยังไงบ้างได้มาเหยียบอุบลแล้วอีกครั้งหนึ่ง
งงไหม ลงเครื่องมาแล้วครับ บรรยากาศเย็นดีว่าฝนตก ชอบบรรยากาศฝนตกมันสบายอากาศดีครับ
อากาศดีเนาะวันนี้นะคะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านยงสงวนหูร้านนี้ขายยำยำของเราขายดีมากเลย
ครับ ยงสงวน
นะคะเดินเข้ามาปุ๊บยังไงคะกว้างใหญ่มากๆเลยรู้สึกไงบ้างบีร้านนี้
มันเย็นนะครับ มันเย็นดีบรรยากาศเย็น ตอนนี้ตอนนี้คือไม่ได้ไม่ได้เปิดแอร์หรืออะไรใช่ไหมฮะ
อ่าก็มีมี
เย็นโดยธรรมชาติใช่หรือเปล่า
ใช่เย็นด้วยสบายด้วยนะคะ
อ๋อ
เลือกช้อปปิ้งกันได้เลย
หรือว่ามีสาวๆน่ารักก็เลยเย็นตาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออ แหมพอเข้ามาแล้วคนเยอะแยะมากมายร้านกว้างขนาดนี้เรามีมุมนี้ด้วยค่ะบี้
นะ มุมอะไรครับ
นี่เลยค่ะยำยำจัมโบ้รสหมูสับเลือกซื้อในร้านยงสงวนนะคะเย็นนี้เราอาจจะอาจจะเจอบี้กันอีกที่คอนเสิร์ตด้วย
อืม อ๋อจะได้รับบัตรคอนเสิร์ตใช่ไหมครับ
ใช่แล้วนะคะมาลุ้นกันได้เลยนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะตอนนี้ให้พี่ให้บี้พูดถึงความรู้สึกนิดนึงนะคะว่าที่ร้านยงสงวนแห่งนี้นะคะเดินเข้ามาแล้วบรรยากาศกว้างขวางขนาดนี้แล้วก็มีบูธชงชิมด้วยกับยำยำรสชาติใหม่นะคะได้ได้ลองชิมแล้วแน่นอนบี้ทานอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแหละ
กินเยอะเลยครับยำยำ
รสชาติใหม่เป็นไงบ้างลองเล่าให้คนที่ยังไม่ได้ทาน
ตอนถ่ายโฆษณาเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
กินไปหลายชามเลย
กินหลายชามเลยตอนถ่ายเป็นไงบ้างคะถ่ายนานไหม
ใช่ ถ่ายอยู่หนึ่งวันเต็มๆครับ
ค่ะ
ก็ถ่ายตั้งแต่เช้าจรดค่ำๆ
อืม
ก็กินยำๆไปเยอะเหมือนกันครับ <laughs> เยอะมากเลย
ทำ ทำท่า it's alright เยอะไหมคะ
โอ้เยอะครับ มีหลายท่ามากตอนนั้นตอนนั้นถ่ายไปหลายแบบไปประมาณเอ่อสี่ห้าแบบนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เลือกมาเป็นท่า
อืม
It's Alright มา on air
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราอยากจะให้บี้ลองเอ่อทำแล้วก็ทำพร้อมน้องๆได้ไหมเออพร้อมไหมพวกเรา
ได้ครับ
พร้อมนะพร้อมเดี๋ยวทำพร้อมพี่บี้เลยนะเตรียมมือเตรียมมือเตรียมมือเตรียมพร้อม ค่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม it's alright ให้พี่บี้ร้องดีกว่า
It's alright
เสียงหนูนี่ไม่ได้เลย
<laughs> ถ้าเกิดว่าอยากฟังเพลงเต็มๆต้องเย็นนี้เลยครับ
อ่ะ ค่ะ เย็นนี้เราจะมีอะไรบ้างคะ
เย็นนี้นะครับที่สุนีแกรนด์พลาซ่าก็จะไปเปิดคอนเสิร์ตเล็กๆที่นู่นกันนะครับ
พระเจ้า
อยู่ในห้องในหอกันประมาณหนึ่งทุ่มตรง แต่ว่าเราก็ไป standby กันสักหกโมงก็ได้ มีกิจกรรมด้านหน้าให้เล่นกัน
ไปได้ทุกเพศทุกวัยไหมอะ
ทุกเพศทุกวัยครับคนเฒ่าคนแก่ก็ไปได้
ไม่จำกัด คุณป้าบอกอยากไปได้ไหม
คุณป้าอยากไปขอพ่อหรือยังครับ
<laughs> ขออนุญาตเรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อยไปได้ครับ
เดี๋ยวคุณพ่อไปตามหน้างานว่างั้น
ไปได้
นะคะโอ้ต้องขออนุญาตให้เรียบร้อยนะส่วนเด็กๆไม่ต้องขอใครค่ะ <laughs> ไปได้เลยนะคะ
ครับ
อ่ะตอนนี้นะคะก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องขอเรียนเชิญสักนิดนึงละกันนะคะมีตัวแทนจากยำยำจัมโบ้รสหมูสับนะคะเรียนเชิญคุณสมพงษ์นะคะข้องการพาณิชย์นะคะผู้จัดการฝ่ายขายภาคอีสาน เอ บริษัทอายุโนโมโตเซลประเทศไทยจำกัดด้านบนเวทีด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ